ครับผมเพชร25 ส.พรานทะเลครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ครึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
มุมจากเซียนครับ
อยู่ที่นนทบุรีนี่มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั่ง
ครับ พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
14ครับ
สูงเท่าไหร่
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
52 53ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอมรกตดำเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ
เขามวยสไตล์
ครับไปมาครับ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนไงดี
เราชมบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
นครสวรรค์ครับ
อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างต่อยครับ
เวทเท่าไหร่
102ครับ
เป็นไงมั่ง
ขาด
ไม่วันนั้นชนะหรือแพ้
ชนะครับ
ชนะน็อกหรือคะแนน
ชนะน็อกครับ
ชนะน็อกด้วยวันนั้นเวทเท่าไหร่
2ครับ
102วันนี้ก็ต่อย102เนาะ
ครับ
ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาพอดีครับ
มาพอดีร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
คุมมา5 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
40ครับ
คนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะโชคดีครับ
ครับ